เป็นแค่คนรู้จัก โอ้แท่งทองนี่มันสวยจริงๆเลยเว้ย เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะก็พบกับ Delivery part ที่ สิบ โอ้โหดำเนินมาถึง part สิบ แล้วช่างรวดเร็วเหลือเกินนะฮะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็จะหมดฤดูเขาเรียกว่า หมดฤดูใบไม้ผลิแล้วนะครับ เตรียมเข้าสู่ฤดูร้อนที่เราใฝ่หามานานนะฮะ เพื่อจะทำฟาร์มปลูกผักนะครับ เท่าที่เราอยากทำ บอกได้เลยว่า มันจะเป็นการร่ำรวยเงินทองมากๆนะฮะ ตืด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 วันนี้เราจะเอาของไปบริจาคนะครับ รวมทั้งเอาดาบพวกนี้ไปขายที่ร้าน Adventure Guild ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้ครบแล้วเนี่ย เราก็จะไป hardwood เราได้ครบยังวะ hardwood นี้มีสี่นี่มีโอ้โหสิบพอดีเลยหยอดกระปุกลงเงยงานนี้ โอเค เรากะว่าจะลงไปเอา copper กลับมาอีก ห้า อันนะครับ รวมทั้ง iron bar ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะมาสร้างบ้านผึ้งกัน เอา iron มาสักต้มเขาเรียกต้มรอไว้นะฮะ อื้ออื้อไปเลย แล้วก็ quest ที่เรารับมาครั้งที่แล้ว ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ เราต้องเอา copper bar ไปให้ดิมิทรีสนะครับ ผมว่าจะเอาไปให้ทีหลังนะฮะ สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการไปหยอดกระปุกนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เราได้ เราได้สองรางวัลเลยนะ รางวัลแรกคือ hardwood สิบ ชิ้นที่เราจะเอาไปโยนตอนนี้ครับ อยู่ห้อง craft room ใช่ไหม craft room construction นี่ไง เอาไปเลยสิบชิ้น bundle complete ตื้อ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 ได้อะไรเอ่ย <gasps> เครื่องผลิต charcoal ผู้ชม My God มายี่สิบชิ้นโยนเข้าไปจะได้ coal มาหนึ่งอัน งั้นหรือ โอ้โห ดีมากเลย อย่าบอกนะจะมีแผ่นป้ายขึ้นมาอีกอะ ไม่ตลกแล้วนะ <laughs> มีจริงๆด้วยไหม ห้อง <laughs> oh my goodness ห้องอะไรวะ ดูแป๊บ เป็นห้องเกี่ยวกับอะไรครับ สองพันห้าร้อย G bundle หนึ่งหมื่น G bundle นี่คือหยอดตังเหรอ อะไรวะ ทำเสร็จแล้วมันจะได้ซ่อมรถบัสด้วยครับ ไม่รู้แล้วเราเอาไอ้ พวกแท่งทองทั้งหลายมาไว้ในนี้ก่อนครับ โอเค แท่งทอง แท่ง iron แท่งทองแดง bundle complete ได้แล้ววะ ได้แล้ววะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ได้ อื้อหือโคตร สุด สุดไม่คุ้ม เนี่ย เดี๋ยวเราเหลืออีก bundle หนึ่งคืออันนี้ครับ แล้วเราก็จะซ่อมไอ้รถเข็นเข็นแร่ได้แล้วฮะ คอสมีแล้ว อันนี้มีแล้ว สองอย่างนี้ยังไม่มีครับ earth กับไฟ แม่เจ้าโวย earth นี่มันรู้สึกว่าอยู่ชั้นบนๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ตึงหนึ่งตึงตึงหนึ่งหนึ่งตึงหนึ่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 ง วันนี้เราต้องไม่พลาดที่จะเข้า Adventure Guild นะฮะ เพราะว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีช่องไปทำอะไรเลยฮะ ว่าไงเซบัส เซบัส เย่เดินระวังสะดุดนะ ผม อยากจะไปตัดผมให้จริงๆเลย ตัดหน้ามาให้เอาไหมไอ้ร้านนี้มันเปิดบ่ายสองครับ ถ้าจำไม่ผิด โอ้บ่ายสองนั้นเราจะไปลงเหมืองเล่นๆ ไปหา earth crystal ก่อนนะครับ ถึงเวลาบ่ายสองเราขึ้นมาก่อน โอเค ชั้นบนๆ เราชั้นไหนดีวะยี่สิบได้ไหม ลงไปชั้นยี่สิบเอ็ด Earth Crystal Earth Crystal มีแต่ copper copper นี่เราต้องหาห้าชิ้นนะครับอย่าลืม โอเคอย่าอย่านี่ดอกเดียวตาย copper น่าจะครบละ อันนี้สุดท้ายแล้วครับเย้ เราต้องกลับไปต้มแล้วก็มาให้ดิมิทรีส ไม่งั้นเราจะแห้วได้ quest ไม่ผ่านนะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ติดพิษเหรอเดี๋ยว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 ใจเย็นๆมาอีกแล้วมาอีกแล้วดอกเดียวตาย สลามิงสลามิงเมื่อไหร่จะบ่ายสองวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนาน โอ้โหมันมารัวๆนี่แน่ ติดคีติดคีเจอทางลงลงไปก่อนช่วงนี้ นี้หรือเปล่าว่า Earth Crystal ไม่น่าใช่เอ้ยอย่าโตอย่าโต อ่าโตมาเลย นี่ไง โอ้โหเจอทางลงทันทีอยากได้ Earth Crystal ครับโอเคใกล้จะบ่ายสองละ เดี๋ยวเราขึ้นเลยดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวเราต้องไปหาคลินด้วยนะฮะแล้วก็เอาของไปบริจาคกันเถอะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอานะจ๊ะผมคุณเล็กซี วันนี้เด้งเอาละอีกสิบนาทีจะเปิด Hello man ขอเปิดเข้าไปขายของหน่อย เรียบร้อยมาแล้วจ้าดาบนี้ขายได้โอ้โหสี่ร้อยห้าสิบ จัดเลยครับช่วงนี้ Combat Boot ก็เช่นกันอันนี้ก็ด้วยแล้วก็ดาบอันเก่าครับขายไปโอเค easy ไปเลยเด้อ โอ้ช่องมันโล่งสักทีไอ้บ้าเอ้ยโอเคฮะเราต้องกลับไปรีบแล้วรีบแล้วรีบแล้วเราต้องไปหลอม copper bar เอามาให้ดิมิทรีสอีกเดี๋ยวไม่ทันนะจ๊ะผมวันนี้อากาศเป็นไงบ้าง มารุเดินไปข้างล่างนะครับโอ้อาบิเกล อาบิเกลมา ยืนดูไอ้นี่อีกแล้วตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงคลินจ๋า ผมมาหาแล้วผมมาดูร้านคลินด้วยว่ามีอะไรอะไรขายหรือเปล่ามีแต่โกครับผู้ชมครับเปิด อืมบริจาค อืมโคลนอีกแล้ว อืมของบริจาคอีกแล้วอันนี้ก็เปิดเช่นกันหินสามก้อน ช่างดีเหลือหลายอันนี้ก็เคยได้แล้ว อันนี้อีกก้อนหนึ่งแล้วมันจะแจ่มขนาดนี้ โอเคไปเลยครับ บริจาคอือไอ้บ้านนี้มันปิดสี่โมง อือให้มันปิดต่อหน้าเรา เดี๋ยวไม่ได้เสียเซลล์ บริจาคครับต้อง new reward แล้วช่วงนี้ new reward โอเค ของรางวัลของรางวัล <laughs> ไม่พวกนักล่ารางวัลจริงเว้ย มันจะ จะได้โปสเตอร์มาแปะอะไรหนาบ้านคือเต็มไปด้วยโปสเตอร์มึงเลยนะฮะกันเทอร์ชิบหายแล้ว อี โคตรน่าสุดเสียใจมาก เฮ้ย ดอกไม้ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอา diamond มาให้เฮลี่นะครับ เราจะดูว่า เฮ้ย วันนี้มันเกิดไอ้นี่นี่หว่า เอมิลี่ เอมิลี่ชอบอะไรวะ เอมิลี่ชอบ ไม่ <laughs> รู้จะเอาอะไรให้อ่ะ ดอกไม้นี่จะชอบป่าวะ เป็นพี่น้องกันน่าจะชอบความชอบคล้ายๆกันนะลองให้ดิ เฮ้ยจำวันเกิดฉันได้เหรอ ขอบคุณนะ นี่มันดีมากจริงๆเลย นี่ขึ้นมาก้อนหนึ่งก็ยังดี เฮลี่ขอคุยด้วยหน่อย ไม่ได้อยู่บ้านแน่เลยว่ะ โอเค ไม่อยู่จริงด้วย น่าอยู่ข้างบนครับ หมายถึงสนามเด็กเล่น รอแป๊บนึงนะเดมิทรีส เดี๋ยวผมเอา copper bar มาให้ ไม่นานเกินรอบอกเลย อุ้ย iron bar ป้าบป้าบ เอา copper ไปต้ม การจะสร้างบ้านผึ้งได้นั้นจะต้องมีไม้สี่สิบ เรายังมีไม้ไม่พอครับ ตีเพิ่ม ระหว่างที่รอ copper รั้วพวกนี้ต้องเคลียร์ทิ้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ครับ ใช้ไม้แค่อย่างละสอง ไม่เป็นไร ต้นนี้ต้องพังทิ้งแล้ว ไม่ไหวแล้ว มันรก มันรก โอเค ห้าโมงผู้ชมครับ จังหวะนี้ เราจะเอา copper bar ไปให้ดิมิทรีสก่อน แล้วบ้านก็ดันอยู่ไกลอีกให้เฮลี่กลับยังอ่ะ น่าจะกลับแล้ว ตึงตึงตึงจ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 ึงกระต่าย เห็นแล้วมันคิดถึง น้องเมฆของเรา ให้ตายเถอะข้างบนครับหกโมงไม่ใช่ว่าเดมิทรีส โอ้โห อยู่นี่นี่เองกำลังสวีทหวานแหวว เรามา เรามาทำอะไรที่นี่ อ่ะ เย้ นี่เอาของตอบแทนไป หนึ่งร้อยแปดสิบบาท รับเงินครับ ทำ quest ให้ดิมิทรีสบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย เขาได้ โอ้โห ได้มาหนึ่งหัวใจจริงด้วยเนี่ย ทำให้บ่อยแล้วก็ <laughs> นึกว่าจะไปแย่งผัวเขามาซะแล้วเนี่ย โรบินบอกไปใกล้ๆเลย นี่มาลุกกลับจากทำงานแล้วครับ ฮัลโหล มี quest อะไรอีกหรือเปล่า ไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นไร ไปคุยกับเฮลี่นะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปสร้างบ้านผึ้งกันนะครับ นี่คุยกันยืนคุยกันหัวมุมนี่อีกแล้ว อ้าว โอ้โห มันเหมือนมาคุยกันทุกวันศุกร์วันเสาร์อะไรเงี้ย เหมือนนัดกันมาเผชิญหน้ากัน เฮลี่ รู้สึกอยากจะไปช้อปปิ้งอีกแล้ว โอเค มาคุยแค่นี้แหละครับ ไปเด้อกลับบ้านกลับบ้านได้เวลาแบบ ทำสวนสักที พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของปฏิทินฤดูใบไม้ผลิแล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้พืชชิ้นไหนมันไม่โตเนี่ยก็จะไม่ราดน้ำแล้วนะฮะ โอเค เก็บไอ้นี่ก่อน พังให้หมด อืม เฮ้ย ประตูยังเก็บได้อยู่ครับ แต่ว่าไอ้นี่ไม่ได้ละ เราได้ไอ้ตู้ต้มมาอันนึงนี่หว่า จาก quest เมื่อกี้ วางซะเลยครับ แล้วก็ iron ขึ้นมาต้ม เขาเรียกว่าต้มรัว ต้มแลบ เดี๋ยวเก็บเก็บงานก็เก็บงาน อืม ช่วงนี้ โอ้โห potato เพิ่งโต potato เก็บงาน ทีนี้เราก็จะน่าจะสร้าง bee house ได้อันนึงแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า พลังงานจะหมดเอา นี่ไงคุกกี้ที่แม่ให้มายังไม่ได้กินเลยครับ จังหวะนี้กินคุกกี้แป๊บ ขอบคุณนะแม่ โอ้โหเพิ่มมาเพียบต้อง craft bee house แล้วอือหือจัดไปหนึ่งบทเพลงครับผู้ชมครับสร้างได้อีกนะแต่ต้องตีไม้เพิ่มโอเค บ้านผึ้งเอาไว้ไหนดีวะ ตรงนี้ก่อนละกัน จัดไป เฮ้ยเฮ้ยต้มโอ้โหกำลังต้มตกใจหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคเอาให้หมดพลังงานอุตส่าห์กินคุกกี้มา ต้องไม่ให้สูญเปล่าตอนกลางคืนมันแบบเงียบเหงาเหมือนกันนะมันเพลงก็ไม่มีครับพอเพลงไม่มีมาปุ๊บก็ไม่รู้จะฮัมเพลงอะไรนะฮะ นอกจาก คาคูเลนเจอร์คาคูเลนเจอร์อีกแล้วเหรอเฮ้ยจะหมด โอเคพอละ อ่าได้มาอีกเท่าไหร่วะแปดสิบได้อีกสอง หลังขาดโคโอ้โหมันใช้โคเยอะเหมือนกันนะเพิ่งสังเกตโคใช้แปดคือโคหมดแล้วช่วงนี้หมดแบบหมดจริงๆเลยฮะ โอ้โหหมดแล้วครับวันนี้ หมดทุกอย่างทั้งพลังงานทั้งอะไรต่ออะไรยังไม่ได้วางบ้านผึ้งเลย นี่เลยฝากโคโต้ดูแลฮะแล้วก็ไอ้เครื่องนี้สร้าง charcoal ได้แต่ไม้เราก็ยังมีไม่พออยู่ดีฮะวางไว้ก่อนโอเค ต้องนอนแล้วแหละค่อยตื่นมาตอนเช้าเจอกัน สามารถ craft เครื่องทำ charcoal ได้แล้วฮะ วันที่ยี่สิบแปด วันสุดท้ายของฤดูใบไม้ผลินะฮะเมื่อวานทำเงินไปได้แปดสิบบาท เฮ้ยได้อีกร้อยแปดสิบจากดิมิเทรียสไงอย่าทำเป็นลืมสิ ไก่ร้องอีกแล้วแม่งฝนไม่ตกฝ่ายเอ้ยติดป้ายก่อนหืมกันเธอแม่งให้มารัวๆเลย โอ้โหแล้วเป็นป้ายที่ใหญ่มากจะมีที่ไว้ไหมเนี่ย เอาหน้าต่างออกมาก่อนหน้าต่างไว้ตรงนี้ครับนี่จะได้ส่องแบบตอนตื่นเช้าเอาป้ายไว้ตรงนี้เลยฮะ เรียบร้อยวันนี้เรามีปฏิบัติการเอ้ายังมีโคอยู่นี่หว่าโอ้โหทำเป็นลืมไปได้ มีอีกสามสิบเก้าเลยนะเนี่ยสร้างดีเท่าไหร่ครับแปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง สี่หลังเราต้องการไม้อย่างละสี่สิบ สี่สิบหกไม้หนึ่งร้อยหกสิบ iron bar อีกหนึ่งครับโอ้โหแม่เจ้าโว้ย ไป สร้าง bee house กันดีกว่าหนึ่ง สอง สาม โอ้โหวันสุดท้ายแล้ว มันไม่ทันจริงๆด้วยคุณผู้ชมครับอันนี้ เสียใจไม่ทันแล้วจริงๆฮะต้องตัดทิ้ง ใช่ไหมโคโต้ เย่ฝากดูบ้าน ผึ้งน้อยด้วยนะให้ ฉันขายหมวก โอเคเคาะประตูเอาเหรียญมาด้วย Hat Mouse บ้านไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงมีอีกโอ้โหมีอีกอันหนึ่งครับสวัสดีฮาร์ดอ๋อแม่แม่จดหมายมาอีกแล้วครับเป็นเวลานานแล้วนะที่แม่ยังไม่ได้ข่าวลูกเลยแม่คิดถึงลูกมากนะ love love ปลอเจอจดหมายที่มีเงินไว้ อ๋อจดหมายของปู่ที่มีเงินไว้ให้ลูกก็เลยเอามาให้ห้าร้อยบาท โอ้โหอะไรมันจะมีแต่รายได้เข้ามาเยอะขนาดนี้ แม่มันช่างดีจริงๆเว้ยผมเก็บไอ้นี่ขึ้นมาก่อน ไม่ได้ใช้แล้วครับไม่ได้ใช้แล้วนี่เนี่ยต้นไม้ก็เช่นกันตีทิ้งไปเลยครับช่วงนี้ ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ได้บ้าเอ้ย พรุ่งนี้มันเข้าฤดูร้อนแล้วฮะตึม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 ตึ ตึมตึมตึม ตึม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  วันนี้วันอาทิตย์แล้วนี่หว่า มันรีนั่นแล้วเราจะเอา diamond ไปให้เฮลี่ดู ดูซิว่าชอบจริงหรือเปล่า ก่อนหนึ่งเราต้องเอาไม้ ร้อยหกสิบ ชิ้นก่อนนะครับโหต้นไม้ฝั่งนี้เยอะมาก โหถ้าได้ greenhouse นี่ ก็ถือว่าร่ำรวยเหมือนกันนะ มันปลูกผักได้ทุกฤดูเลยครับฤดูหนาวก็ยังปลูกได้ใน Harvest Moon นี่ถือว่าเป็นของโคตรล้ำค่าซุปเปอร์เลยฮะสร้างบ้านผึ้งได้อีกหนึ่ง สอง สาม <laughs> มาเลยฮะช่วงนี้มันได้อีกหลังหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวต้องรอ iron bar เกิดก่อนนะฮะอือ นี่ นี่เรียงกันเป็นตับเลยทีนี้ ได้อีกอีกหลังหนึ่งแต่ว่าต้องขาดไม้อีกครับ อือ เพียบ ไม้เรียบร้อยครับได้อีกหนึ่งมาเลยโหมันต้องแบบว่า รู้สึกฟินมากแน่เลยตื่นมาแล้วแบบบ้านผึ้งทุกหลังแบบเต็มไปด้วยน้ำผึ้งทั้งหลายทั้งปวงเอา diamond ไป go ลงเหมืองกันดีกว่าจังหวะนี้เต็มตัวมีเงิน หมื่นสองพัน นะฮะบอกเลยว่า เข้าฤดูร้อนปุ๊บซื้อเมล็ดพันธุ์หมดทั้งยวงแน่นอนเฮลี่อยู่หรือเปล่า ต้องไปเจอเฮนี่ไง หยุดก่อนนะครับ นี่ โอ้สำหรับฉันเหรอขอบคุณนะเอามันก็พูดเหมือนตอนได้ดอกไม้เลยนี่หว่า อะไรวะสี่หัวใจเหมือนเดิมฮะไม่เป็นไร มี quest อีกแล้ว quest อะไรอ่ะ copper bar <laughs> จะ copper bar อะไรบ่อยๆวะอ่ะเอามาก็รับแหมเราไม่เกี่ยงงานอยู่แล้ว ได้เงินนี่เอาหมดไปลงเหมืองวันนี้เราจะลงถึงชั้นเจ็ดสิบนะฮะ เดี๋ยวดูว่าได้ item อะไรเดี๋ยวพอต้นเดือนหน้าปุ๊บเราซื้อ อ่าเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดปุ๊บตังค์ที่เราได้หลังจากนั้นเราก็จะได้เอาไปทำอย่างอื่นสักทีนะฮะไม่ต้องมานั่งกังวลนี่แน่ นี่แน่เอาสิงเราอีกแล้ว สิงห์บุรีนี่โอ้ยน้ำมันเหนือกน้ำมันเหนือกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอทางลงเสียด้วย ไปจะมาเหนือกอะไรนักหนาเนี่ยอื้อ แร่ทองอีกแล้วอื้ออื้อ ขอโค้หน่อยลงล่างลงล่าง มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า แล้วจ้า นี่ไงตีหัวแตกเอายังอีกมานี่ ดูมันกวนตีนซะด้วยกวนตีนซะด้วยนี่โอ้โหทางลงมาอย่างไวเลย เดี๋ยวไปพอชั้นที่หกสิบเก้าเนี่ยแม่งจะกวนตีนแล้วไม่ยอมให้เราลง ค้างคาว
วันใจชำรุดมนุษย์ค้างคาว
เฮ้ยโดนตีมาแสดงว่าต้องมีอะไรดีๆเฮ้ยโอ้โหผีอีกแล้วผีนี่ไม่ใช่เรื่องดีนะ นี่แน่ นี่แน่ อือตีแบบอัดทะลุฉาก ทะลุฉาก เบื่อ fight กับผีจริงๆแล้วชอบเดินหนีเนี่ยไอ้บ้าเนี่ยผมเซ็งไอ้ตัวช่วยรดน้ำเรามันยังเวลหนึ่งอยู่เลยครับอยากจะ up skill farming แล้วเนี่ยลองคิดสภาพมันน่าจะขี้เกียจรดน้ำน่าดูครับถ้าปลูกเยอะๆกินหอมใหญ่แป๊บหอมใหญ่เลยรอบนี้เนี่ยมันไม่ได้ลงชั้นต่อไปง่ายอย่างที่คิด โอ้ยหาไม่เจออีกแล้วปะเนี่ย Energy จะหมดเอาจะสร้างบันไดก็ไม่ได้หินไม่พอไม่ได้เอาหินมาซะด้วย โอ้โหผมว่าไม่ถึงอีกแล้วนะเนี่ย <laughs> อะไรวะความโชคดีอยู่ที่ไหน เนี่ยสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรจะกินแล้วครับ บอกเลยนะ ไม่ได้ลงแล้วมั้งโอ้โห ดูครับ พลังงานครึ่งหลอดเมื่อกี้ที่มี หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วจริงๆนะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ไปก็ได้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอย่าให้คราฟบันไดแล้วเอามาต่อเติมห้าชั้นลวดนะ แล้วจะร้องไห้กลับก็ได้ฟ้า พวกบ้าเอ้ย copper ก็ยังไม่ได้ไปเอานี่หว่าชิบหายแล้วพรุ่งนี้เราจะมีเวลาทำ copper ไหมเนี่ยไปซื้อเอาก็ได้นี่หว่าเออใช่ คลินปิดยังเนี่ยอย่าบอกนะหกโมงเลยนี่หว่าคลินแม่งปิดแล้วแน่เลยว่ะคลินอย่าพึ่ง อืดโอ้เรียบร้อยครับปิดถึงโอ้โห มันเปิด ทำงานภาษาเลยทำนานๆหน่อยก็ไม่ได้เออเราลืมลงไปเก็บของเลยนี่หว่า ไม่ได้ลงมานานแล้ว ถ้าไม่ลงนานอย่างนี้แสดงว่าต้องมีปะการังอย่างน้อยร้อยชิ้นแล้วฮะทีนี้เฮ้ยนี่นี่นี่ขุดเลยหนังสือ โอ้กอด ได้หนังสือเฉยขอปะการัง สัก ไม่มีสักชิ้น <laughs> ไม่มีสักชิ้น อะไรวะเนี่ย โอ้จะบ้าตาย จะบ้าตายจะบ้าตาย หนังสือที่เราได้มาเมื่อกี้มันบอกว่าเพิ่มเขาเรียกว่า expand ขยายไอ้ collection ของที่จะบริจาคใน museum แล้วนะฮะ ไม่รู้หมายควายว่าไงแต่เรากลับแล้ว เราตื่นเต้นกับวันพรุ่งนี้มากพรุ่งนี้มันวันแห่งการเขาเรียกว่าเปิดฤดูใหม่ฤดูเก็บเกี่ยวเอาละฮะช่วงนี้ยังไม่ได้เก็บงานเลยนี่หว่าอันนี้แป๊บนึง ต้องกินละ อือแล้วก็ เก็บอันนี้ขึ้นมาอ่าเก็บงานก่อนนะทำลายทำลาย โอเคพรุ่งนี้ได้ตื่นมาพบกับทางที่สดใส แล้วก็มีพื้นที่ในการปลูกผักเยอะมากเคียวมาตัดหญ้าครับไอ้ กระบองเรานี่ตัดหญ้าไม่ได้งับงับงับอืม เคี่ยวให้หมดก่อนความเป็นสิริมงคลต่อพรุ่งนี้เช้าหืมที่โล่งมากนี่แหละเหมาะแก่การปลูกผักโคตรๆเคลียร์ฝั่งนี้อีกนิดหน่อยอืมตัดเหมือนตัดผมเลยนะ <laughs> เล็มเล็มทีละช่องเหมือนตัดผมเลยฮะดูดิ นี่นี่นี่ ซอยเบาๆซอยเบาๆ โอเค เก็บงานเอาละฮะ พรุ่งนี้นะครับ เราจะมาดู ว่าเราจะปลูกอะไรได้บ้างนะครับ พรุ่งนี้ไม่ใช่วันพุธด้วยร้านปีแอร์เปิดแน่นอน นอนหลับวันที่ยี่สิบแปด พรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้ว เก็บตังค์ไปได้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทท่านผู้ชมครับ ร่ำรวยจริงๆเว้ย เย้ วันที่หนึ่ง summer ซะแล้ว เอาละฮะโอ้เปลี่ยนเพลงปะเนี่ยโอ้โหมีการเปลี่ยนเพลงเกิดขึ้น ไอ้นี่อะไร อย่ามาขัดขวางการปลูกผักของเรา ตืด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  เย่ โฟโต้ฮัลโหลแม่ ดูครับ หน้าร้อน ดอกไม้เป็นสีส้มเลย ไปดูของป่าดีกว่ามีอะไรใหม่ๆหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะดูแป๊บ มีอะไรบ้าง ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันมันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยวะหรือวันนี้ยังไม่โต เพิ่งขึ้นฤดู ดอกไม้นี่สวยจังเก็บไม่ได้เหรอสวัสดีครับ เฮ้ยนี่เขย่าได้แน่นอน เอาไม่ออก ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เป็นไร ดูซิเดือนใหม่วันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง มีวันเกิดแจ๊ส วันเกิดมารุวันเกิดกัสเทศกาลอะไรนะแอลนอนแอลนอน วันเกิดอะไรชิบหายละ Dance of the Moonlight Jelly โอ้โห มีสองเทศกาลใหญ่ๆครับเดือนนี้ เอ้เพนนีออกจากบ้านแต่เช้าเชียวซื้อ copper กับคลินก่อนเพราะว่าลักษณะจะ ไม่มีเวลาไปขุดเองนะฮะรอรอเก้าโมง บ้านเฮลี่ก็เปิดด้วยพอดีนะฮะ รวมทั้งบ้านปีแอร์ด้วยใช่ไหม ทุกคนต่างเปิดเก้าโมงเหมือน เหมือนตั้งกลุ่มไลน์ไว้แล้วแบบเปิดร้านพร้อมกันอะไรอย่างงี้คลิน ผมขอซื้อ copper เป็นจำนวนสามชิ้นครับ แล้วก็รบกวนเปิดโอบูบ็อกให้ด้วยนะครับ <gasps> เอาเราเคยบริจาคแล้วนี่หว่าลืม โอ้แมนเฮลี่เฮลี่คุยกับเฮลี่ก่อน ใจเย็นๆอย่าเพิ่งกระตกกระตากไปนะฮะในการที่จะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ ปีแอร์รวยแน่นอนวันนี้บอกเลย หมื่นสอง นี้เราจะเทให้ปีแอร์หมดเลยนะฮะ <laughs> ปีแอร์น่าจะดาวมอไซค์โอ้หน้าร้อนนี้ฉันจะไปทำผิวแทนซะหน่อย จะดีเหรอ แล้วคุยไม่ได้นะครับคุยได้ทีเดียวยังสี่หัวใจเหมือนเดิมต้องคอยเช็คนะฮะเรียกมีมีเด็กต้องหมั่นตัวเช็คปีแอร์ ผมมาห้าแล้วเรามาดูนี่ก่อนครับว่า summer มันให้ปลูกอะไรบ้างบลูเบอร์รี่เมลอนเรามีแล้วนะครับบลูเบอร์รี่ hot pepper tomato มีแค่นี้ใช่ไหมมีอะไรอีก summer อันนี้เป็นของป่านะฮะรู้สึกสี่ชิ้นนี้ที่จะต้องเอามาหยอดกระปุกนะฮะเรามาดู ว่า tomato เก็บได้เรื่อยๆเหมือนกันเมลอนเรามีแล้วครับ ได้มาบลูเบอร์รี่โตได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ pepper ก็โตได้เรื่อยๆเช่นกัน อะไรวะเนี่ย เอา tomato มาหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ต้องหยอดกระปุก pepper ก็เช่นกันหนึ่งหยอดกระปุกบลูเบอร์รี่ใช้ สิบสาม วันในการโตแล้วก็เก็บเกี่ยวต่อได้เลย ฉะนั้นเราจะลงไปที่บลูเบอร์รี่ดีไหมน่าทำกำไรได้ระยะยาวนะฮะ ลองดู อืด กี่ชิ้นแล้วสิบสามอือหือ อือหือ อือหือ ได้เท่าไหร่ บอกมา สามสิบ สี่สิบสาม แล้วเข้าไป ไป ลุยไปเลย เจ็ดสิบสาม <laughs> เยอะไปวะเนี่ย อีกเจ็ดแล้วกันอะเอาไป แปดสิบ เมตรครับผู้ชมครับช่วงนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาใหม่นะปีแอร์ เอาละฮะ ผมมีความคิดที่จะ ไปเขาเรียกว่า อัปเกรดบัวรดน้ำ เพราะว่าไอตัวช่วยรดน้ำเรายังมันไม่แข็งแกร่งพอนะฮะ เราต้องใช้ต้องใช้ห้า copper bar เลยเว้ย แล้ว copper เรามีอยู่ต้องซื้อ copper bar ยี่สิบห้าชิ้นครับยี่สิบห้าโอเค ไปเด้อ เจอกัน ต้องเอา copper bar หนึ่งชิ้นไปให้ท่านวิสาทด้วยนะฮะ รู้สึกว่า quest จบวันนี้ซะด้วยชิบหายแล้วงานงอก เฮลี่ฮัลโหลหรือไม่อัพดีวะ เรามาสร้างไอ้นี่เพิ่มดีกว่าไหมไอตัวรดน้ำเอาเมลอนออกมาครับ แล้วก็ iron ออกมาให้หมด รู้สึกว่าจะ burn ได้แค่สองด้วยนะหนึ่งสอง สามอันที่สามนี่เอาไปให้ท่านจอมเวทครับ โอเค เราจะขุดเป็น pattern นะฮะ เนื่องจากว่าเรามีตัวช่วยรดน้ำเราก็ต้องขุดเป็นอย่างนี้ฮะ โอเค อันนี้มาหนึ่งสองสร้างตัวรดน้ำได้อีกสองชิ้นครับ โอเคได้หก ก็ยังดีฮะ แล้วก็อย่าลืมฮะ เรามีนี่ด้วย ปุ๋ยเร่งโตใช่ไหม นี่ ได้มายี่สิบเลยนะ แล้วก็ craft ปุ๋ยนี่ได้เช่นกันครับ โอเครัวๆ sap นี่หาง่ายมาก ไป ลุย ทดสอบครับ การเร่งโต โรยโรยโรยโหจัดไปหนึ่งสองสามเร่งโตเร่งโต แล้วก็เอาบลูเบอรี่ โรยครับ ผสมผสานการทำเกษตรอินทรีย์ใหม่ โอเค จัดเพิ่ม จัดเพิ่ม เอ้ย อะไรเงาเนี่ยอ๋อเมฆ ตกใจ ชิบหายแล้ว เมฆมาดูได้วยเหรอ เมฆดูนะ พ่อกำลังทำฟาร์ม อย่างเมามันมาก นี่คือวิถีของเรานะฮะ จังหวะนี้เราต้องปฏิบัติด้วยความยำหอยแครง ไป ไม่ต้องฮาว เรายังไม่ได้เติมน้ำเหรอ เติมแล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือยัง โอเค คุย ไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้เราโยนปุ๋ยเข้าไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย เรายังไม่ได้เอาไว้นั่นไปให้ท่านจอมเวทเลยนี่หว่า ชิบหายแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน ท่านจอมเวทรอผมแป๊บ ผมกำลังไป วิสาเขานอนกี่โมง วิสาเขาต้องนอนกันไหม <laughs> ต้องนอน วิสาเขาไม่นอนมือขวากันหรอกนะ มาแล้วมาแล้ว เปิด ยังอยู่ครับ ไป เอามาให้ ปิ้งปอง ขอบคุณครับ ไปนะ Delivery หนึ่งร้อยแปดสิบบาท โอเคครับ ลุย ดูเหมือนว่าเราจะต้องสร้างไอตัวรดน้ำแบบรัวๆเลยนะฮะ เพราะว่าเราเว้นที่ไว้ให้เรียบร้อย แต่การจะสร้างมันเนี่ยมันต้องใช้ copper ตั้งเยอะนะครับ รวมทั้ง iron bar ด้วยนะฮะ แต่นี่คือเป้าหมาย เราลงเหมืองทุกวันอยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย โอเค เรามาโรยเมล็ดกันเถิด นี่ไงแล้ว อันนี้คือโรยแล้วใช่ไหมโรยแล้ว ไป อื้อหือ อื้อหือ เวลามันโตมาพร้อมกันทีเดียวนี่น่าจะเก็บสนุกน่าดูเลยเว้ย นี่ อืม เฮ้ยเราลืมเว้นที่ไว้ไอ้นี่ปะวะ เรามาลองวางนี่แน่ นี่แน่ นี่ไงเล่า นี่ไงเล่า โอ้โห แล้วได้แค่นี้ <laughs> โอ้ ต้องหาสร้างเพิ่มอย่างด่วนเลยฮะ จังหวะนี้ แม่เจ้า เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเรามีเมลอนที่จะต้องปลูกด้วยครับ เก้าช่อง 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โรยเมลอนเข้าไป คือต้องไม่ลืมที่จะรดน้ำ โอ้โห มันสองทุ่มแล้วฮะ โห ปลูกไม่ทัน <laughs> โอ้ ซื้อมาเยอะไป โอเค รดน้ำสำหรับวันนี้ก่อน เอาการันตีว่าตรงนี้เราปลูกทัน ไอ้พริกกับโทมาโต้นี่ยังไม่ต้องรีบก็ได้ฮะ โตทันอยู่แล้ว เราเอามาไม่ได้กะเอามาขายนะ เอาไปหยอดกระปุก แล้ว อุ้ยหิ่งห้อย หิ่งห้อย หิ่งห้อย หมับก็ให้ จับไม่ได้เหรอเนี่ย รัวๆ รัวๆ จังหวะนี้สามทุ่มแล้วฮะ ทำการ โอ้โห จะปลูกเพิ่มอยู่นะ แต่แบบพลังงานหมดแป๊บนึงนะ เราต้องโรยอีกยี่สิบสี่เอง อีกยี่สิบสี่ช่องเองครับ เราก็จะปลูกเสร็จ เรามีเมล็ด star fruit ด้วยนี่หว่าเนี่ย อื้อหือ เอามาลองปลูกดู แต่ขอกินข้าวแป๊บหิว งำ เพิ่มพลัง อืม อร่อยเหาะ ช่วงนี้ ไป ลุยงานต่อฮะ อีกยี่สิบสี่ชิ้น ยี่สิบสี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พอดีเลยนี่หว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยังไม่ได้โรยปุ๋ยเลยอะเอาไงดีวะครับปุ๋ยก่อนอืดได้เท่าไหร่เก้าอือได้สิบ ไม่เป็นไรก็ยังดีสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโรย ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โรยไปเลยแล้วกันไม่เป็นไรฮะ อันนี้มันปุ๋ยแบบเพิ่มคุณภาพ อย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งง่วงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ราดน้ำราดน้ำง่วงใหญ่เลยตีหนึ่งแล้ว อย่าเพิ่งตีสองแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอือ หมดหมดหมด หมดแล้ว เย้เสร็จสิ้นกระบวนการ นอนวันนี้ใช้แบบ โอ้โห หมดแบบไม่รู้จะหมดยังไงละเฮ้ยเดี๋ยวเราลืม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 สิ่งนี้ไปได้ไงแป๊บนึงแป๊บนึง ตั้งไอ้นี้ก่อน ตั้งไหนดีวะไหนดีวะไหนดีวะ นี่ละกันโอเคครับ สิบแล้วนอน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 เรามาเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะซีเกมที่ได้อย่าลืมเป็นต้นไหนครับผม
เจอเพื่อนครับ